ก็สวัสดีนะครับกับเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับมาเรียนภาษาจีนนะครับกับเหล่าซืออาร์ตนะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับในวิชาภาษาจีนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเรียนในหน้าที่ 18 นะครับ นักเรียนดูด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีบอกนะครับว่าในหน้าที่ 18 นะครับ วันนี้นะครับเราซื้ออาร์ตนะครับก็จะมาสอนหนูนะครับ อ่านภาษาจีนนะครับ แต่ว่าพวกหนูวันนี้นะครับไม่ต้องทำการบ้านนะครับ เราซื้อไม่มีการบ้านให้นะครับ เราซื้อมีแต่มาสอนอ่านนะครับในวันนี้ขั้นต้นเลยนะครับ วันนี้เราซื้อก็จะมาแนะนำคำศัพท์ในบทเรียนนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในคำศัพท์นะครับที่สำคัญนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ 3 4 นะครับ 4 ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ จะอ่านว่าหนีเนอะ หนีเนอะนะครับหนีเนอะแปลว่าเธอล่ะนะครับ เธอล่ะเธอล่ะเป็นไงบ้างเธอล่ะสบายดีไหมแบบนี้นะครับ ใช้คำว่าหนีเนอะนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับ ตรงนี้อ่านว่า จัง จางนะครับ จางตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แปลว่านามสกุลนะครับ จางแปลว่าสกปรกนะครับ จางแปลว่าสกปรกนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อนี้อ่านว่า ตุ้ยปู้ฉี ตุ้ยปู้ฉี ตุ้ยปู้ฉีนะครับ แปลว่าขอโทษนะครับ ตุ้ยปู้ฉีแปลว่าขอโทษนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ข้อนี้อ่านว่า เหมยกวนสี เหมยกวนสีนะครับ เหมยกวนสีแปลว่าไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะครับเด็กๆเราก็เปิดในหน้า 18 มาหน้าเดิมใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เราซื้อก็จะให้นักเรียนอ่านนะครับคำศัพท์ในบทเรียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คำศัพท์ในบทเรียนนี้นะครับ มาดูกันนะครับ บรรทัดที่1นะครับ อ่านว่า ตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับที่เราซื้อใช้ ดินสอสีเขียวนี้นะครับ คือชื่อคนนะครับ ชื่อคนนะ จะมีเด็กอยู่2คนนี้นะครับ เด็ก2คนนี้กำลัง พูดคุยกันนะครับ เด็ก2คนนี้กำลังพูดคุยกันนะครับมาดูประโยคแรกนะครับ ตรงนี้จะอ่านว่า หนีเห่า หนีเห่านะครับหนีเห่านั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแปลว่าสวัสดีนะครับ ต่อไปบรรทัดที่2นะครับ เด็กอีกคนนึงก็เลยพูดตอบกลับไปว่าหนีเห่า หนีเห่านะครับ แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับ มาดูในบรรทัดที่3นะครับ บรรทัดนี้อ่านตามเราซื้อช้าๆนะครับ จะอ่านว่า我是หวังเสี่ยวฮัว 我是หวังเสี่ยวหัวนะครับหวังเสี่ยวหัวนะ我是หวังเสี่ยวหัว你呢ประโยคนี้นะครับจะแปลว่า我是นะครับฉันชื่อ หวังเสี่ยวหัวนะครับแล้วเขาตอบว่าแล้วเธอล่ะเธอล่ะนะครับ你呢แปลว่าเธอล่ะนะครับอีกคนนึงก็ตอบว่า เราซื้อใช้สีส้มสีเขียวนะครับ อีก บรรทัดหนึ่งนะครับก็จะอ่านว่า我叫จางเสี่ยวเฉียง我叫จางเสี่ยวเฉียงนะครับประโยคนี้แปลว่า ฉันชื่อ จางเสี่ยวเฉียงนะครับคือฉันชื่อจางเสี่ยวเฉียงนะครับ เด็กอีกคนนึงก็เลยตอบว่า ฮะ จางเสี่ยวเฉียง จางเสี่ยวเฉียงเนี่ยนะ เพราะคำว่าจางเนี่ยแปลว่าสกปรกใช่ไหมครับ ซึ่งชื่อเด็กคนนี้ไม่ใช่ชื่อจางที่แปลว่าสกปรกนะครับชื่อคนนี้คือจางเฉยๆนะครับไม่ใช่จางที่แปลว่าสกปรกนะครับเขียนไม่เหมือนกัน เขาจะใช้ซิ่งจางตัวนี้นะครับนามสกุลจางตัวนี้ ก็จะอ่านว่า我姓จางฉันเนี่ยนามสกุลจางนะครับ我不จาง我แปลว่าฉันใช่ไหม我แปลว่าฉันปู้แปลว่าไม่นะครับ รวมกัน我不จางฉันน่ะไม่ได้คนสกปรกฉันเนี่ยทำไมนามสกุลจางที่แปลว่าจางนะครับไม่ใช่ว่าจางสกปรกนะ ต่อไปนะครับเรามาดูสีแดงในสองบรรทัดสุดท้ายนี้นะครับเขาบอกว่า โอ้ ตุ้ยปู้ฉี จางเสี่ยวเฉียง ก็แปลว่าโอ้ ขอโทษนะครับ ฉันชื่อจางเสี่ยวเฉียง นะครับไม่ใช่จางที่แปลว่าสกปรกนะ ต่อไปนะครับบรรทัดสุดท้ายก็เลยพูดว่าเหมยกวนสีเหมยกวนสีนะครับแปลว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับนักเรียนจะงงๆนะครับว่าทำไมมีคำว่าสองจาง เราซื้อจะอธิบายให้ฟังว่าภาษาจีนน่ะ ออกเสียงเหมือนกันนะครับแต่ความหมายไม่เหมือนกันอย่างที่ซื้อบอกว่ามีทั้งนามสกุลจาง กับจางที่แปลว่าสกปรกใช่ไหมทีนี้มาอ่านตามเราซื้อหนึ่งครั้งนะครับ ในบรรทัดที่หนึ่งนะ จะอ่านว่า หนีเห่า หนีเห่าสวัสดีนะครับ บรรทัดที่สองนะครับหนีเห่า สวัสดีเด็กอีกคนหนึ่งก็เลยพูดเหมือนกันนะครับบรรทัดที่สามนะครับอ่านว่า我是หวังเสี่ยว หัว我是王小หัว ฉันชื่อหวังเสี่ยวหัวใช่ไหมครับ你呢เธอล่ะเธอล่ะชื่ออะไรเธอล่ะชื่ออะไร อีกคนนึงบอกว่า我叫张小强ฉันชื่อจางเสี่ยวเฉียงนะครับ อีกคนนึงก็เลยบอกว่าฮะตกใจเลยนะครับจางเสี่ยวเฉียง อีกคนนึงก็เลยบอกว่า我姓张นะครับ ฉันนามสกุลจาง我不脏นะครับ ฉันไม่ใช่คนสกปรกฉันคือนามสกุลจางเฉยๆนะครับ ไม่ใช่จางที่แปลว่าสกปรกนะครับ อีกคนหนึ่งก็เลยตอบว่า โอ้对不起张เสี่ยวเฉียง คือโอ้ขอโทษนะครับจางเสี่ยวเฉียง บรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่เราเคยสอนไปอ่านว่าเหมยกวนสีนะครับจำให้ดีนะครับเหมยกวนสีแปลว่าไม่เป็นไร โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้นะครับ เราซื้อก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราซื้อมีเพียงเท่านี้ ก็ให้นักเรียนเปิดคลิปนะครับ แล้วก็ฟังที่เราสื่อสอนนะครับ แล้วก็อ่านตามได้นะครับ วันนี้นะครับไม่มีการบ้านนะครับ แล้วไว้เจอกันวันศุกร์อีกทีนึงนะครับ วันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ